มีเรื่องเล่าที่เล่าขานกันมานานว่า ครั้งในอดีตกาล มีดินแดนแห่งหนึ่งอันแสนสงบสุข ซึ่งประกอบไปด้วยสิบหมู่บ้าน และสิบหมู่บ้านเหล่านั้น ต่างก็มีวิถีชีวิตในแบบของตนเอง บ้างก็ทอผ้า บ้างก็ปลูกข้าว บ้างก็ตีเหล็ก แต่ในความแตกต่างเหล่านั้น ทุกคนก็พอใจและมีความสุขในวิถีชีวิตของตนเอง จนกระทั่งในค่ำคืนอันแสนสงบสุข ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น
เฮ้ยมันได้หมดแล้ว
หนีแล้วลูกหนีแล้วหนีแล้ว
หนูกลัวจังเลยค่ะพ่อ แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะพ่อ
เหล่าสัตว์ร้ายกอนด้าได้บุกเข้าโจมตีหมู่บ้านทางทิศใต้จนได้รับความเสียหายอย่างหนัก ข้าคิดว่าพวกเราควรไปช่วยเหลือหมู่บ้านทางทิศใต้นะ
ข้าไม่เห็นด้วยหรอก หมู่บ้านเราไม่ได้รับความเสียหายซะหน่อย ทำไมเราต้องเสียเสบียงเพื่อไปช่วยพวกมันด้วยล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าเห็นด้วย
เช้านี้อากาศดีจังเลย เฮ้ยนั่นมันกอนด้านี่ต้องรีบไปบอกทุกคนแล้ว
เมื่อวานนี้หมู่บ้านทางทิศเหนือและหมู่บ้านทางทิศตะวันออกถูกกอนด้าเข้าโจมตี
ใช่ใช่หมู่บ้านพวกเราได้รับความเสียหายหนักมากจนไม่เหลืออะไรแล้ว
ข้าขอเสนอให้พวกเรารวมตัวกันเป็นประชาคม คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันข้าว่าจะดีกว่านะ งั้นต่อจากนี้ไปพวกเราต้องช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้แก่กันและกันนะ
ทุกคนเตรียมพร้อมนะ โจมตี
ทั้งสิบหมู่บ้านก็ได้ปกป้องดินแดนของตนเองจากการรุกรานของกอนดราเอาไว้ได้ และทั้งสิบหมู่บ้านก็รวมตัวกันเป็นประชาคมที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และมีชื่อว่า ASEAN เราทุกคนล้วนเกิดมาด้วยความแตกต่าง แต่ความแตกต่างเหล่านั้นช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังทดแทนในส่วนที่ขาดหายไป แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ในความแตกต่างที่เรามีอย่างกลมกลืน